สวัสดีครับพี่น้องชาวสองล้อ ผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องนะครับมาเที่ยวงานปาร์ตี้ Commander City นะครับครบวาระ สิบสี่ ปีที่ก่อตั้งมานะครับในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้เราจัดงานปาร์ตี้กันอย่างสนุกสนานเลยนะครับขอเชิญพี่น้องมาร่วมงานนะครับมากันเยอะๆที่สนาม บุรีรัมย์อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับท่านเนวินชิดชอบเป็นประธานเลยนะครับมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับได้ทั้งบุญกุศลและได้ทั้งสนุกสนานด้วยแล้วเจอกันครับ
ฮาเล่ไม่ตายหรอกมันทำด้วยเหล็ก ชีวิตไม่คิดอะไร หนึ่งตุลาคมนี้พบกันที่บุรีรัมย์ครับพี่น้อง มีตังก็ชวนกินเหล้า ต้องจิบเบาๆเดี๋ยวเราจะเปลือง คุยกันนะคุยได้ทุกเรื่องการมงการเมืองการบ้านการเรือนโลกคงไม่มีความหมายขาดแมงขาดสายและขาดคำว่าเพื่อน รักกันละก็ต้องคอยเตือนอย่าปล่อยให้เพื่อนนะควบเร็วเกินไป ชีวิตของลูกผู้ชายสายลมแสงแดดหลังแมงกะสาย รวยจนอย่าไปสนใจ ไม่ใช่จุดหมายของเสรีชน